ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านปังยิ้มนะคะ ในบริเวณร้านปังยิ้มเนี่ยก็มีร้านอาหารร้านอาจารย์มาริกา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าของร้านเดียวกัน
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราจะมากินปังยิ้มค่ะ จุดเด่นของร้านก็คือ
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ค่ะ เราจะมากินปาท่องโก๋กัน แล้วก็ตอนนี้เหลือเวลา
คือเราไปดูคลิป ปาท่องโก๋ของการบินไทยมาแล้วคิดว่าเราไม่มีความพยายามมากพอที่จะเป็นไปต่อคิวอ่ะ
ตั้งแต่ตี 3อะไรอย่างนี้เราก็เลยหาแล้วเขาแนะนำ
ใช่ search ว่าปาท่องโก๋เขาบอกร้านนี้ก็อร่อย
มากินกันเลย
ไปเดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวร้านปิด อุ้ย
อืม
นี่คือความกรอบเหรอ
ฟันหัก
อีกคำนึง
อืมอืม อืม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 
อืม
โอ้
อืมอืม
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
โอ้
คนอ้วนเลยเนาะ
อันนี้เป็นนมข้นหวาน
น้ำข้นนี่ดิฟสังขยาด้วย
ใช่ใช่
อืม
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 คนนี้มันกรอบแบบโหดมากเลยนะเนี่ย
เขาเพิ่งทอดยังร้อนเลย อืม อืมสังขยาอร่อยมาก
หรอ โอ้โหอะไรจะกรอบขนาดนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
มากดูหน้าปอมดิโคตรฟินอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้แป้งที่ทอดแต่ดีมาก
อุ้ยจิ้มสังขยาดีกว่า อืมอร่อยจังเลยอืมใช่จริงนะอร่อยมากเลยอู้ อุ้ยชิ้นสุดท้ายของ เธอจะกินเหรอ ศึกแย่งชิงปาท่องโก๋ มาต่อยกันปะล่ะ หล่อปะ อ่ะแบ่งคนละครึ่งคนละครึ่งอ่ะ
อ่า อันนี้เดียว
ไอ้เอาเอาเอา
อันนี้เดียวพออันนี้
เป็นมิตรภาพ อย่าให้ออมกินเยอะ
เขาหวังดีเขาอยากให้เราผอม
จริงออมก็ผอมดีนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืมอยากกินอีกอ่ะ
ไม่อยากรู้ว่าปาท่องโก๋ของ
การบินไทยอ่ะ
การบินไทยเป็นยังไงการบินไทยอ่ะอร่อยแหละ
มากเลย อร่อยแหละ
อร่อยแหละแต่ว่ามันเป็นกระแสอยู่
อืม
คนก็เลย
ว่าตอนนี้เริ่มซาแล้วมั้ง
แห่ไปกิน
เพราะจริงๆความอร่อยมันไม่อยู่แค่ปาท่องโก๋อย่างเดียวหลังจากรออะไรนานๆแล้วอ่ะ
มันจะอร่อยเป็นพิเศษแต่เนี้ยคือเราไปกินอาหารมื้อใหญ่มาก่อน
อืม
อ่า
แล้วก็มากินอันเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าเออนี่อร่อย
ใช่
กินได้หลายชิ้น
ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นก็ลองมากินดูนะครับปาท่องโก๋ของปังยิ้มใช่
มันมีหลายสาขาอยู่นะ
เป็นสูตรของอาจารย์มาริกาซึ่งอาจารย์มาริกาเนี่ยก็
สอนทำขนมปะถ้าอาจารย์อเมริกาได้มีโอกาสดูคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าพวกเรารับสปอนเซอร์นะคะ <laughs> อร่อยมากจริงๆค่ะ สนใจอยากกินปาท่องโก๋ของอาจารย์มาริกานะคะ ก็สามารถมาอุดหนุน
ที่ร้านปังยิ้ม
ใช่ร้านปังยิ้มมีหลายสาขา
มันอยู่ตรงใกล้ๆกับ ทางแยกรามอินทรานะครับอยู่เส้นเล่ม
ใช่ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ